ขอเลขลาวจากพ่อปู่นะครับ วันนี้ ให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงปังปังรวยรวยถูกหวยลาวกันนะครับ เลขพ่อปู่ให้ออกมาแล้วนะครับ เลขบน ตัวแรก เลขสี่ ตัวที่สองเป็นเลขเจ็ด ตัวที่สาม เป็นเลขหกนะครับ สี่เจ็ดหก หรือว่าสี่เจ็ดเก้านะครับสองตัวตัดเล่นที่เจ็ดหก หกเจ็ดนะครับสี่เจ็ดเจ็ดสี่ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆรับทรัพย์เลขลาว พัฒนาในวันนี้ทุกท่านทุกคนนะครับ